สวัสดีค่ะซินแสเป็นหนึ่งวงษ์ภูดรค่ะนะคะแน่นอนวันนี้อาจารย์จะพาทุกคนนะคะมายกย้ายดวงดาวค่ะโยกย้ายดวงดาวเป็นอย่างไรค่ะในตำราของจีนนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดเราจะโยกย้ายดวงดาวหรือการพลิกชีวิตหรือการพลิกดวงเนี่ยให้เราค่ะมาย้ายที่นอนนะคะหรือย้ายสถานที่ในการพักผ่อนนะคะปีหนึ่งเนี่ยนะคะสักครั้งหนึ่งในการโยกย้ายถือว่าดีค่ะแล้วสถานที่นั้นเนี่ยต้องเป็นสถานที่ติดน้ำนะคะและน้ำนั้นต้องเป็นแม่น้ำที่มีการเคลื่อนไหวมีการขนส่งมีการทำการค้าธุรกิจต่างๆเขาเชื่อว่าธุรกิจที่มีการเคลื่อนไหวผ่านน้ำนะคะก็เปรียบเสมือนทางน้ำของมังกรค่ะและโรงแรมนั้นจะต้องอยู่บริเวณหน้าน้ำนะคะภาพรวมทั้งหมดนะคะอาจารย์เลยเลือกที่นี่ค่ะที่ไหนเดี๋ยวเรามาเฉลยกันค่ะแต่แน่นอนนี่คือการพักผ่อนแบบโยกย้ายดวงดาวค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงที่ศาลเจ้ามาแล้วนะอาจารย์
ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้เข้าไปไหว้กันนะคะซึ่งต้องบอกว่าในแต่ละศาลเจ้าค่ะนะคะลักษณะรูปแบบเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านบนของหลังคาวัดเนี่ยนะคะจะมีสัตว์ธาตุน้ำ
ค่ะ
นะคะอยู่ในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเขาเชื่อว่าเป็นสัตว์แห่งความเป็นมงคลดังนั้นเนี่ยเมื่อเรา
อืม
มาในสถานที่แบบนี้เนี่ยเดินก้าวเข้าวัดก็เป็นความมงคลแล้ว สำหรับทริปนี้นะคะเป็นทริปที่อาจารย์จะนำทุกคนค่ะมาไหว้ขอพรและเป็นการโยกย้ายดวงดาวนะคะซึ่งวันนี้ค่ะนะคะวัดนี้เป็นวัดแรกเราเรียกวัดตัวเหล่าเอี้ยกงค่ะนะคะหรือเรียกง่ายๆว่า เป็นวัดเจ้าพ่อเสือนะคะหรือศาลเจ้าพ่อเสือณสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะคะ เราจะมาขอพรเรื่องของการค้าขายค่ะนะคะการทำค้าขายธุรกิจต่างๆใครทำธุรกิจออนไลน์ธุรกิจค้าขายหรือเป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเองควรจะมาเสริมบารมีนะคะในปีนี้นะคะกับการไหว้นะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้การจุดในครั้งนี้ขอให้ทุกคนในทริปนี้มีแต่ความสุขความเจริญทั้งการงานการเงิน ขอท่านโปรดจงรับ และคืนกลับ ความสำเร็จให้กับข้าพเจ้า
จากท่าราชวงศ์นะคะเราก็มาจอดที่วัดกัลยาแต่ว่าเราใช้ท่าที่วัดกัลยาเดินมาตรงนี้ก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิมต้องบอกงี้ก่อนว่าเป็นศาลเจ้าที่เก่าแก่มากๆตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3เลยทีเดียวตอนนั้นก็เริ่มมีการค้าขายจากคนจีนแล้ว
ค่ะ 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 ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าหลายๆคนค่ะมาขอเรื่องธุรกิจการค้านะคะก็จะประสบความสำเร็จบางคนขอเรื่องความรักก็ดีค่ะหรือขอเรื่องลูกนะคะก็จะมีโอกาสดีดังนั้นเนี่ยวัดนี้เป็นวัดที่เลิศจริงๆค่ะ
อืม อืม อ่ะไปรีบไปขอกันเลยทีเดียว
ไป พี่ม้าจะขอด้วยเหรอคะ
อยากมีลูกค่ะ
พี่ ถ้าบ้านใครมีปีเสียแนะนำให้ปลูกต้นหลิวนะคะต้นหลิวเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเขาบอกต้นหลิวเนี่ยเป็นต้นที่โอชะของปีเสียเขาบอกใครมีปีเสียที่บ้านเมื่อปลูกต้นหลิวแล้วเนี่ยค้าขายจะดีมีธุรกิจการงานที่รุ่งเรืองต้นหลิวเป็นลักษณะแบบนี้
ศาลเจ้าที่นี่ให้คุณเรื่องอะไรครับที่พามาไหว้วันนี้
เรื่องเยอะอ่ะเนาะเรื่องเยอะอ่ะรายการเนี่ย
เมื่อกี้บอกไปแล้ว เมื่อกี้บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
แม่ขอเผื่อไม่ใช่
รายการเรื่องเยอะรายการอะไรอ่ะบอกไปแล้วให้พูดซ้ำซ้อน เขาเชื่อว่าหานะคะสถานที่แห่งนี้ค่ะจะขอในเรื่องของครอบครัวการทำธุรกิจการค้าหรือเรื่องของลูกบุตรและบริวารนะคะ และใครที่อยากจะมีคู่ครองสิ่งต่างให้ขอท่านค่ะจะมีความสำเร็จในภาพรวมทั้งหมดค่ะ
โอเครีบ
ของพี่ม้าหมดสิทธิ์ค่ะนะคะ
เรื่องอะไรอ่ะ
เจ้าแม่ทับทิมหรือองค์เจ้าแม่ทับทิมอะค่ะถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สัวเถาตั้งแต่ฮ่องกงนะคะต้องบอกเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมที่เขาจะขอเรื่องของการค้านะคะการค้าการเดินทางการขนส่งธุรกิจต่างๆเนี่ยเขาบอกมาขอพรเพื่อให้ธุรกิจเนี่ยประสบความสำเร็จรวมถึงใครที่ขาดเรื่องบริวาร
ค่ะ อืม อืม
ขาดเรื่องลูกค้า
ค่ะ
หรือใครจะทำธุรกิจการค้าเนี่ยให้มาตั้งจิตอธิษฐานขอท่านก็จะมีโอกาสได้รับพรดีๆค่ะ
อืมนะ
ดังนั้นวันนี้เราจะพาทุกคนค่ะมาไหว้พระขอพรเพื่อที่จะขอเรื่องธุรกิจการค้ากันค่ะป้ายพี่มา
ค่ะป่า
เอาละค่ะนะคะเราก็มาไหว้พระนะคะครบ3วัด3สถานที่นะคะในวัดจีนค่ะนะคะต้องบอกแบบนี้ค่ะในทุกๆวัดนะคะมีความหมายที่ดีนะคะมีพุทธคุณที่ดีและวัดสุดท้ายนี้ก็จะเป็นวัดองค์เจ้าแม่ทับทิมนะคะซึ่งใหญ่โตมากมายนะคะเราเชื่อว่าทั้ง3วัดนี้จะมีสิ่งดีๆค่ะเดี๋ยวอย่างไรก็ตามหลังจากนี้นะคะเราไปชิวๆกันค่ะ ขอให้ข้าพเจ้า จงสำเร็จ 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 ฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะ ฝากติดตามอาจารย์ทางช่อง YouTube นะคะ ช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยค่ะ